สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream มาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดคลิปจาก Reels IG นะครับ วิธีนี้นะครับ ก็ไม่ต้องใช้แอปนะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ไปเลือกคลิป Reels ที่เราต้องการครับ ให้เลือกคลิป Reels ที่เราต้องการครับ ตัวอย่างผมเลือกเป็นคลิปนี้นะครับ จากนั้นก็ให้กด จุดสามจุดนะครับ กดปุ๊บ เมื่อกดจุดสามจุดมาแล้วนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ ตรงนี้นะครับที่เขียนว่าคัดลอกลิงก์นะครับ นี่ กดปุ๊บ เมื่อเลือกคัดลอกลิงก์เสร็จนะครับ ก็ให้ไปที่เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้ล่างคลิปนะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะเจอกับ ช่องสีสีขาวๆอันนี้นะครับ ก็ ให้กดค้างนะครับ แล้วก็เลือกวางนะครับปึ๊บ จากนั้นก็ให้กดปุ่มดาวน์โหลดสีฟ้าๆนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า เมื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ก็คลิป นี้ก็คือคลิปที่เราคัดลอกลิงก์มาวางนะครับ ก็ให้กด ดาวน์โหลด เอ็ม พี สี่ อันนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับปึ๊บ เมื่อกดเสร็จนะครับ มันก็จะ นี่ครับ มันก็จะโหลดลงเครื่องนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ อ่า นี่ครับ โหลดลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามากดดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็ เราก็ได้ทำการโหลดคลิป Reels IG ลง ในเครื่องของเราได้แล้วนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับ สวัสดีครับ